ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ เรื่องบ่นละกันค่ะ อันนี้ก็จะเลื่อนเหลือเกิน ก็คือไปไปรษณีย์มาเมื่อเช้านะคะ ก็คือว่าจะส่งของไปประเทศนอร์เวย์ที่หนึ่ง แล้วก็ที่อังกฤษที่หนึ่ง แต่กล่องแรกที่พิมพ์จะส่งเป็นแบบส่งเป็นแบบ express นะคะ เป็นแบบไปอังกฤษ ทีนี้เสร็จแต่ชื่อที่อยู่อะค่ะ เขาก็ให้มาถูกแล้วชนะเพื่อนพี่อะค่ะ ก็ให้มาแล้วค่ะ เขาฝากเพื่อนพี่ซื้อนะคะ น้องคนหนึ่งพี่คนหนึ่ง เสร็จทีนี้เสร็จมันไม่มีคำว่า province มันไม่มีชื่อจังหวัด พี่พิมพ์ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ พี่พิมพ์ก็แค่บอกว่า เธอก็ใส่หมายเลขรหัสไปรษณีย์สี่อะไรเนี่ยที่เขาให้มาพิมพ์ขึ้นไปมันบอกไม่ ฉันต้องการที่อยู่นี่ก็เลยบอกว่า ทุกครั้งเธอพิมพ์ฉันมาคำกับเจ้าหน้าที่คนนั้นข้างๆ เขาก็แค่พิมพ์เข้าไปมันก็จะ pop up ชื่อเมืองชื่อนั่นขึ้นมา นางก็บอกไม่ได้ ฉันต้องการที่อยู่งั้นฉันไม่ส่งให้ แล้วก็เสร็จทีนี้ เสร็จทีนี้ พี่ก็เขียนติดแค่พี่เขียนภาษาอังกฤษพี่อาจจะใช้คำว่า bag ง่ายๆ เข้าใจไหมคะ purse handbag พี่เขียน bag แค่นี้มันบอกไม่ได้นะ เธอต้องเขียนคำว่า purse นี่บอกโอเค งั้นชีก็แก้เห็นไหมชีแก้ให้พี่เป็นอย่างนี้เออ ชีแก้ให้พี่เป็น purse โอเค สรุปกล่องที่ส่งอังกฤษห้ามส่ง ส่งไม่ได้ เพราะว่าไม่มีคำว่า province message ไปหาเพื่อนเพื่อนก็ยังไม่ตอบนู่นนี่นั่นเออ ก็เลยไม่ได้ส่ง เสร็จ แล้วนางก็ทำหน้าอย่างเงี้ย คือจนคิวยาวน่ะ ทุกคนเห็นว่า ทุกคนคิวหลังจากพี่พี่หันไปมองเขาเขาก็บอกว่าเขาทำอย่างเงี้ย ไม่ไหวกับนางเข้าใจเพราะนางไม่ยิ้มเอาเลยเข้าใจไหมคะ หิวข้าวก็หิวแต่ขอเล่าก่อน เสร็จ แต่พอพี่จะส่งไปให้น้องมดที่นอร์เวย์ใช่ไหมคะซื้อกระเป๋าเสร็จ แล้วพี่พิมพ์ก็เขียนคำว่า bag อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เห็นไหมมันไม่เห็นค่าให้พี่พิมพ์อะว่าต้องเขียนเป็น purse อีควายนี่ด่าทิ้งเถอะ พี่ก็เลยบอกว่า นางก็เลยบอกว่า งั้นเธอก็ต้องไปหาชื่อจังหวัดมานะ ชื่อเมืองอะไรนั่นนะคะนี่บอกก็ตรงนี้เนี่ย อันนี้ใช่ไหม มันก็มีคำว่าชื่ออะไรเนี่ยค่ะ ยาวๆมา พี่พิมพ์ก็เลยให้เขาพิมพ์ เพราะเพื่อนพี่เขียนคำว่า หมายเลข เลข เลข แล้วก็คำว่า street มันก็คือตรงนั้นใช่ไหม แต่คือพี่ก็เข้าใจตรงนั้นว่าคือเมือง เป็นเมือง พี่ก็ให้มันพิมพ์ภาษาอังกฤษยาวๆตรงนี้ไป นางก็บอกไม่ ฉันต้องการชื่อ province อีดอก ทุกทีกูก็เห็นคนอื่นเขาก็พิมพ์รหัสไปรษณีย์เข้าไปมันก็จะ pop up ขึ้นมาเข้าใจไหมคะ แป๊บหนึ่งไปเอาข้าวก่อนหิวข้าว แล้วเสร็จไงรู้ไหมคะ พอนางเสร็จจากพี่เสร็จนางก็ยกป้าย close เชิดเชิดเลย คงหิว คงเป็นเวลาที่นี่สิบเอ็ดโมงครึ่งอยู่นะเพิ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งเห็นไหมเนี่ย นางจะเบรกแล้วค่ะ นางคงเกินเวลาของนางไปบอกโอ้โห คนอย่างนี้ก็มีในโลก ไม่ไปไม่อยากทำงาน ทุกทีจะไม่ค่อยมีชีมาที่สำนักงานนี้สาขานี้นะคะ นางคงสาขานี้ยุ่งเอานางมาช่วยนะมั้งเนาะ นางก็คงแบบว่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกว่า เธอเขียนคำว่า bag เขาจะเปิดกล่องนี้บอก ฉันส่งไปทั้งออสเตรเลีย ฉันส่งไปที่อังกฤษตั้งสองสามครั้งเขาก็เขียนอย่างเงี้ย มันไม่เห็นเปิดไม่เห็นมีอะไรเลย เพราะเราส่งแบบ express เข้าใจไหมคะ เข้าใจว่าอยู่ทำงานนั่นอยู่ต้องการความละเอียด แต่ มึงจะคีย์ให้กูไม่ได้เหรอเหรอคิวก็ยาว คีย์ไม่ได้เลยเหรอ แค่คำใส่รหัสไปรษณีย์ไปอ่ะ มันก็ต้องขึ้นเมืองมาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นเมืองจังหวัดไหน เราอุตส่าห์ search อินเทอร์เน็ตยืนอยู่ในคิวเราก็ ตอนที่เขาทำไปประเทศนอร์เวย์พี่พิมพ์ก็พยายามจะ search นะคะ search เนี่ยชื่อที่เขาพิมพ์ให้มาเนี่ยค่ะยาวๆเนี่ย มันก็ไม่ขึ้น เราก็ไม่รู้เนาะกลัวจะส่งไปแล้วไม่ถึงเอง ก็เลยต้องรอค่ะ ส่ง message ไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่ตอบนางคงยุ่งทำนั่นทำนี่อยู่หรอมั้ง อือฮึก็ วันที่ไม่มีความสุขวันนี้ อืม เห็นไหม <laughs> โบท็อกเยอะเกิน เก็บน้ำไม่อยู่ จริงๆนะ ถ้าอยู่ไม่มีความรู้สึกความรักในงานบริการอ่ะ อย่าทำเลย แต่ฝรั่งมันเป็นจริงๆนะ พูดจริงๆนะ มันจะไม่ค่อยยิ้มกันหรอกอีพวกเนี้ย น้อยคน น้อยจริงๆ แค่นี้ค่ะ กินแกงอะไรนะ แกงเลียงเมื่อวานค่ะ เหลืออยู่นิดนึงก็เลยมากิน กับข้าวสวย ถ้วยบักเอก แล้วของเอออีกเรื่องหนึ่ง ของออกจากไปรษณีย์วันที่ยี่สิบสี่ เสร็จ ไปติดวัน Thanksgiving ดูสิ วันนี้ยังไม่ถึงเลย อะไรก็ไม่รู้ ไปรษณีย์ช่วงนี้นะ เพลียจิตมาก ก็เลยไม่ทันชิปปิ้งวันอะไรนะ วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ต้องรอออกวันศุกร์ เหนื่อยค่ะ ขอขอตัวก่อนนะคะ ห้านาทีค่ะมาบ่น Love you guys.